บบอกเลิก 10 อย่างนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน 1. เลิกกลัวการถูกเกลียด ความจริงคือต่อให้คุณทำดีแค่ไหน ก็ต้องมีคนไม่ชอบอยู่ดี ใช้ชีวิตให้ตรงกับความต้องการของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อให้ใครมารัก คนที่ใช่จะอยู่ข้างคุณ คนที่ไม่ใช่ปล่อยให้เขาไป 2. เลิกคิดว่าใช้ชีวิตคนเดียวไม่ได้ คุณเกิดมาคนเดียวและวันหนึ่งก็ต้องไปคนเดียว การมีใครสักคนอยู่ข้างๆ เป็นเรื่องที่ดี แต่ชีวิตคุณต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง อย่ากลัวความเหงา เพราะบางครั้งอยู่คนเดียวก็มีความสุขกว่าอยู่กับคนผิด 3. เลิกเสียสละมากเกินไป การให้เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าให้จนหมดตัวหมดใจ จนไม่เหลืออะไรให้ตัวเอง มันไม่ใช่ ก่อนช่วยคนอื่น ให้ถามตัวเองก่อนว่าฉันยังโอเคอยู่ไหม คนที่รักคุณจริงจะไม่ปล่อยให้คุณต้องเสียสละอยู่ฝ่ายเดียว 4. เลิกเอาใจทุกคน ไม่มีใครทำให้ทุกคนพอใจได้ เพราะแต่ละคนก็มีมาตรฐานของตัวเอง เอาใจตัวเองให้ได้ก่อน แล้วชีวิตจะง่ายขึ้น คนที่เห็นค่าของคุณจริงๆ ไม่ต้องพยายามเอาใจเขาก็รักคุณ 5. เลิกกลัวมีเพื่อนน้อย จำนวนเพื่อนเยอะไม่ได้หมายความว่าชีวิตดีขึ้น มีเพื่อนแท้แค่ 1-2 คน ดีกว่ามีเพื่อน100 คน แต่ไม่มีใครจริงใจ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในกลุ่มใหญ่ แค่มีคนที่อยู่ข้างคุณในวันที่แย่ก็เพียงพอแล้ว 6. เลิกเก็บทุกคำพูดมาคิด บางคนพูดเพราะอยากทำร้ายคุณ ไม่ใช่เพราะมันเป็นความจริง สิ่งที่คนอื่นพูดสะท้อนตัวเขา ไม่ใช่สะท้อนตัวคุณ เลือกโฟกัสเฉพาะคำพูดที่ทำให้คุณเติบโตดีกว่า 7. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ไม่มีใครเดินเส้นทางเดียวกัน เปรียบเทียบตัวเองในวันนี้กับตัวเองในเมื่อวานจะดีกว่า ถ้าคุณกำลังพัฒนาขึ้นทุกวัน แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว 8. เลิกช่วยทั้งที่ไม่พร้อม การช่วยเหลือเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ถ้าคุณยังเอาตัวเองไม่รอด อย่าฝืนไปช่วยใคร ช่วยได้แค่ไหนก็ให้แค่นั้นไม่ต้องฝืน 9. เลิกยื้อความสัมพันธ์แย่ๆ คนที่ใช่ไม่ต้องฝืน คนที่ฝืนแปลว่าไม่ใช่ ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเหนื่อยใจ มีแต่ทำร้ายกันไปมา ไม่มีทางเปลี่ยนเป็นความสุขได้ ปล่อยไปเถอะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตมีทางเลือกที่ดีกว่าเสมอ และ 10. เลิกเก็บทุกอย่างไว้ในใจคนเดียว คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเสมอไป หากมีเรื่องหนักใจให้ระบายออกมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่การเขียนลงสมุด การพูดหรือปล่อยออกมา ไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันช่วยให้คุณเข้มแข็งขึ้น ถ้าคุณเลิกทั้ง 10 อย่างนี้ได้ ชีวิตจะดีขึ้น 100% ชีวิตคุณไม่ได้ยาวพอที่จะเสียเวลาไปกับสิ่งที่ทำร้ายจิตใจตัวเอง ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก แล้วใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ วันนี้อาจยังทำไม่ได้ทั้งหมด แต่ถ้าคุณเริ่มชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาล หากเห็นว่ามีประโยชน์โปรดแชร์ออกไป สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน พบเจอแต่คนดี มิตรดี สหายดี และมีความสุข สวัสดีค่ะ